AHA BHA LHA และ PHA เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบเลยทุกคนเราจะมาพูดว่าปัญหาผิวแบบไหนควรเลือกใช้ตัวไหนถ้าใครอยากรู้เนี่ยต้องดูคลิปนี้เลย สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง Eb bahboh สวัสดีพสนสลสทุกๆคนนะ กลับมาอีกแล้วกับรายการ Ingredient to Know ใครไม่ know ก็ Ingredient นี่แหละจ้า to know วันนี้เราก็จะมาถึง Ingredient ที่หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักก็คือตัว Hydroxy acid ถ้าพูดว่า Hydroxy acid เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ get อะถ้าเราบอกว่า AHA BHA LHA PHA ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มใหญ่เดียวกันก็คือกลุ่ม Hydroxy acid นั่นเอง ประโยชน์ของน้องเขาเนี่ยเยอะมากค่อนข้างจะทำได้หลายหน้าที่ซึ่งเรา grouping มาให้เรียบร้อยแล้วว่าประโยชน์หลักๆของเขาเนี่ยจะมีด้วยกัน สาม อย่าง Three Miracle ด้วยกันที่ไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะทุกคน คือ Three Miracle ก็คือประโยชน์ สาม อย่างของกลุ่ม Hydroxy acid อย่างแรกเลยก็คือกลุ่ม Hydroxy acid เนี่ยมันสามารถในการผลัดเซลล์ผิว เป็นเหมือนการแบบเซาะเซลล์ผิวที่ตายแล้วแบบนี้ให้มันหลุดออกไปทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้นได้ แล้วก็อย่างที่สองตัว Hydroxy acid เองเนี่ยมันสามารถกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนได้หรือว่ารวมถึงเซรามายได้ด้วย และสุดท้ายข้อที่ สาม เลยก็คือตัว Hydroxy acid เนี่ยมันสามารถซึมลงไปในต่อมไขมันได้ทำให้มันสามารถลดความมันแล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเอ้ย Hydroxy acid แต่ละตัว
AHA ทำอะไรได้บ้าง มีอะไรใน AHA บ้าง BHA ทำอะไรได้บ้าง LHA ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ PHA ทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวไปดูกันเลย กลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือตัว AHA หรือว่าตัว Alpha Hydroxy Acid ซึ่ง AHA เนี่ยเป็นกลุ่มกรดที่สามารถละลายได้ดีในน้ำ ก็คือเวลาเจอน้ำเนี่ยมันจะสามารถทำละลายได้ดี หน้าที่หลักๆของ AHA เนี่ยมันจะช่วยในการเหมือนผลัดเซลล์ผิวผลัดขี้ไคลหรือว่า dead cell เนี่ยทุกคนที่ตายอยู่บนผิวเนี่ยทำให้ขี้ไคลพวกนี้มันหลุดลอกออกไปทำให้ผิวเราเนี่ยเผยผิวที่แท้ทรูทำให้ผิวเรากระจ่างใสได้มากขึ้น และนอกจากนั้นกลุ่มพวก AHA เองเนี่ยมันยังสามารถไปกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนได้ และไม่เพียงเท่านั้นนะทุกคนมันยังมีงานวิจัยหรือว่าการศึกษาที่ว่าตัว AHA เองเนี่ยถ้าเราเอามาผสมกับพวกสาร whitening ต่างๆเนี่ยมันยังช่วยเสริมฤทธิ์ในการยับยั้ง tyrosinase enzyme หรือว่าเอนไซม์ที่สร้างเม็ดสีได้ด้วย หลายๆตัวใน AHA นะทุกคนตัวที่ประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคือ glycolic acid เพราะว่าโมเลกุลน้องเขาเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กที่สุดเลยทุกคนถ้าเราดูตามโครงสร้างแบบ structure เคมีแบบออูนะคือ glycolic acid เนี่ยจะมีขนาดหรือว่ามวลโมเลกุลเนี่ยที่เล็กที่สุดทำให้มันสามารถซึมลงผิวดีที่สุดแล้วก็หวังผลได้ดีที่สุด แต่ว่าผลข้างเคียงก็คือมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ถ้าใครใช้ glycolic acid แล้วเกิดการระคายเคือง option ก็คืออาจจะมองหา AHA ตัวอื่นที่มันแบบอ่อนโยนกับผิวมากกว่า เช่น mandelic acid หรือว่า lactic acid นั่นเอง ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หวังผลได้ของ AHA เนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างมากเลยนะ ก็ประมาณ สามถึ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าในบางตัวเนี่ยอาจจะใส่มานิดนึงเพื่อเสริมการทำงานของตัวอื่นๆ อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ ตัวที่ สอง ตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวที่ถูกพัฒนามาจาก AHA คือ PHA นั่นเอง P เนี่ยย่อมาจากตัว Poly Hydroxy Acid ซึ่งตัว PHA เองเนี่ยมันคือตัวที่ถูกพัฒนามาจากตัว AHA ทำให้มันสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกับ AHA เลยทั้งผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยในการเหมือนกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเราเนี่ยดู glow กระจ่างใสได้ และหน้าที่อีกตัวหนึ่งที่ PHA เนี่ยได้เพิ่มเข้ามาก็คือตัว PHA เองด้วยความที่มันโมเลกุลใหญ่ใช่ไหมมันสามารถดูดน้ำได้ดังนั้นเนี่ยอีกหน้าที่หนึ่งก็คือมันเป็นสารให้ความชุ่มชื้นหรือว่าสาร moisturizer ในกลุ่มของ humectant นั่นเอง ถ้าใครใช้ตัว AHA ไม่ได้หรือว่าเอ้ยลองแบบใช้ mandelic แล้ว lactic acid แล้วยังรู้สึกว่ามันระคายเคืองอยู่ตัว PHA เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับใครที่ผิวแพ้หรือว่าระคายเคืองง่าย โดยถ้าเราไปดูใน ingredient list นะทุกคนตัว PHA เนี่ยชื่อข้างหลังกล่องจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ gluconolactone อะไรประมาณนี้ถ้าใครเจอชื่อประมาณนี้ในส่วนผสมก็แสดงว่าเฮ้ยส่วนประกอบนั้นๆเนี่ยมี PHA เป็นส่วนผสมด้วย ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันอาจจะใช้ตั้งแต่ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะทุกคน ตัวที่ สาม ที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัว BHA หรือว่า Beta Hydroxy Acid มันจะมีแค่ตัว BHA เท่านั้นแหละทุกคนที่มันสามารถละลายได้ดีในไขมันคือเด่นมากในเรื่องของละลายในไขมันดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของเขาคือเวลาเราทาลงผิวไปมันยังสามารถละลายเข้าไปพวกต่อมไขมันได้ดี ดังนั้นเนี่ยตัว BHA จึงเป็นที่นิยมเอามาในการรักษาสิว เพราะสิวส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นบริเวณที่มีรูขุมขนใช่ไหมรูขุมขนก็จะมีความมันเพราะมันมีต่อมไขมันเสมอดังนั้น BHA ซึมได้ดีในพวกแบบรูขุมขนทำให้มันสามารถช่วยในการรักษาสิวได้ ซึมเข้าไปในต่อมไขมันสามารถลดความมันได้และที่สำคัญมันสามารถลดการอักเสบได้นั่นเอง ถ้าใครไปดูในหลังกล่องนะทุกคนหรือว่า ingredient เนี่ยตัว BHA เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ salicylic acid ตัว salicylic acid เองเนี่ยจึงเป็นที่นิยมมากในการเอามารักษาสิว โดยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ที่เขานิยมเอามาใช้ในการรักษาสิวนะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ดังนั้นถ้าใครอยากรักษาสิวหรือว่าหน้ามันเป็นสิวควรจะใช้ BHA หรือว่า salicylic acid นั่นเองกลับกันข้อเมื่อกี้ที่เราบอกไปคือ PHA มันจะเป็น moisturizer ถ้าคนผิวแห้งควรจะเลือก PHA เป็นหลัก แต่ว่าถ้าคนผิวมันเป็นสิวควรจะมองหา BHA หรือว่าน้อง salicylic acid นั่นเอง และตัวสุดท้ายหรือว่าตัวท้ายที่สุดเลยนะทุกคนก็คือตัว LHA หรือว่าตัว lipohydroxy acid ตัวนี้มันคือตัวที่ถูกพัฒนามาจากตัว salicylic acid โดยตัวนี้มันถูกพัฒนาโดยบริษัทในเครือของ L'Oreal ดังนั้นเราก็เลยจะเห็นส่วนผสมตัว LHA เนี่ยอยู่ในแค่เครื่องสำอางหรือว่า skincare ในกลุ่มของไลน์พวกแบบ L'Oreal โดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นตัว L'Oreal เอง La Roche-Posay อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งคุณสมบัติของตัว LHA เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่คลับคล้ายคลับคลากับตัว salicylic acid มาก ซึ่งมันสามารถละลายในไขมันได้ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้ และอีกข้อดีข้อหนึ่งของตัว LHA เนี่ยมันยังสามารถเสริมการสร้างคอลลาเจนได้ เสริมการสร้าง hyaluronic acid ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขานิยมเอามาใส่ร่วมกับตัว บี เอช เอ คือถ้าเราไปดู product รักษาสิวหลาย ๆ ตัวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอยากให้ประสิทธิภาพดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะนิยมผสม บี เอช เอ กับ แอล เอช เอ ร่วมกันเพื่อหวังผลในการแบบลดความมันลดการอักเสบได้ดียิ่งขึ้น โดยตัว แอล เอช เอ เองเนี่ยถ้าเราไปมองใน ingredients list หรือว่าเอ้ยฉลากหลังกล่องเนี่ยชื่อของมันก็คือตัว Capryloyl Salicylic Acid นั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากผิว glow กระจ่างใส เรารู้สึกว่าเอ้ยผิวแข็งแรงพอเนี่ยแนะนำว่าอาจจะใช้ AHA เลย ส่วนใครที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวอ่อนแอแบบเอ้ยแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเราแนะนำว่าควรจะมองไปที่ พี เอช เอ ส่วนใครหน้ามันเป็นสิว combination ระหว่าง บี เอช เอ กับ แอล เอช เอ เนี่ยคือ combination ที่ช่วยในการรักษาสิวแล้วก็ช่วยลดความมันได้แบบจึ้งจริง ๆ ทุกคน หลาย ๆ คนเนี่ยชอบถามมากว่า แล้วมันสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าจะระคายเคืองเกินไปไหม เอามาใช้ร่วมกันเนี่ยจะอันตรายไหมคำตอบก็คือพวก hydroxy acid เนี่ยมันสามารถเอามา combination กันได้ หรือว่าเอามาใช้ร่วมกันได้เพื่อหวังผลให้มันดียิ่งขึ้นไป โดยเปอร์เซ็นต์ที่เขาเอาพวกแบบ hydroxy acid เนี่ยมาใช้ร่วมกันเนี่ยแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ถูกลดทอนมา หรือว่าถูกการแบบคิดวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์เท่านี้เอามารวมกันแล้วมันจะหวังผลได้ดีนะทุกคน โดย combination ที่เราสามารถมองเห็นได้ในท้องตลาดนะ ถ้าแบบ product ในการรักษาสิวเนี่ยก็จะมีแบบ AHA ร่วมกับ บี เอช เอ แล้วก็ร่วมกับ แอล เอช เอ ซึ่ง สาม ตัวนี้มัน combination กันเนี่ยมันจะเสริมฤทธิ์ในการแบบลดการอักเสบ ลดสิวอุดตันแบบผลัดเซลล์ผิวได้ดี แล้วก็ลดความมันได้ดี ถ้าใครคิดไม่ออกว่าเอ้ย product ตัวไหนในท้องตลาดที่มันเป็นส่วนผสมระหว่าง AHA BHA แล้วก็ แอล เอช เอ เนี่ยวันนี้เราจะมีตัวอย่างซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมาก ถ้าใครติดตามเพจเราเนี่ยตัวนี้คือ favorite serum ของคนที่เป็นสิวเลยทุกคนคือดันสิวดีมาก คือมันจะช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ผิวทำให้สิวอุดตันเนี่ยมันรักษาได้เร็วขึ้น แล้วก็ลดการอักเสบได้ดี แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถลดความมันได้ด้วย ก็คือน้อง La Roche-Posay Africa Serum ตัวนี้ หรือว่าน้องเซรั่มสีเขียวตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้อง Active Ingredient ในน้องคนนี้มีอะไรบ้าง เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นด้วย AHA นะทุกคน คือน้องคนนี้เขาจะใส่ตัว AHA มาในเปอร์เซ็นต์ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัว AHA ที่เขาใส่มาเนี่ยมันจะช่วยในการเหมือนแบบผลัดเซลล์ผิวลดสิวอุดตันเหมือนดันสิวอุดตันมาได้ ส่วน บี เอช เอ ที่ใส่มาในน้องคนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัว บี เอช เอ เนี่ยจะช่วยในการลดความมันลดการอักเสบ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียกลุ่ม C. acne ได้ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ แอล เอช เอ แอล เอช เอ เนี่ยน้องคนนี้จะใส่มาที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ตัว แอล เอช เอ เนี่ยก็จะเสริมการทำงานให้กับ บี เอช เอ แล้วก็ AHA ทั้งในการแบบผลัดเซลล์ผิว ลดความมันลดการอักเสบแถมที่สำคัญยังช่วยในการเหมือนลดเม็ดสีได้ด้วย เราจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ AHA BHA กับ แอล เอช เอ ที่เขาใส่มาเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ถูกลดทอนลงมาจากเปอร์เซ็นต์แบบความเป็นจริงอะทุกคน เพราะว่า การที่เอามา grouping รวมกันอ่ะคือมันต้องลดเปอร์เซ็นต์ลงมาอยู่แล้วเพื่อที่จะหวังผลในการแบบเอ้ยเอา สาม ตัวมารวมกันไม่ให้ระคายเคืองเกินไป แต่ว่าผลมันคือจะเสริมกันไปแบบอุ้ยคือผลมันคือดีขึ้นจริงๆทุกคนแล้วเป็น combination ที่เหมือนเขาศึกษามาแล้วว่ามันได้ผลดีกว่าการใช้เดี่ยวๆแบบแน่นอน ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เลยเป็นเซรั่มสิวที่เป็น favorite of the year ของเราในปีนี้เลยทุกคน ซึ่งเขามีตัว niacinamide ใส่ไปใครที่กลัวระคายเคืองเนี่ยตัวนี้เขามี niacinamide อยู่แล้ว เพื่อช่วยในการลดการอักเสบลดการระคายเคืองได้ และอีกตัวหนึ่งที่เป็น signature ของ La Roche-Posay นะทุกคนก็คือน้ำแร่ La Roche โดยน้ำแร่ La Roche เนี่ยมันมีงานวิจัยว่ามันสามารถช่วยในการปลอบประโลมผิวลดการอักเสบได้ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็น combination ที่น่าสนใจมากระหว่าง AHA BHA แล้วก็ LHA ก็คือสามารถเสริมประสิทธิภาพในการแบบลดสิวอุดตันลดสิวอักเสบ แล้วก็ลดความมันได้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะถามว่าเอ้ยใช้ตัวนี้มันจะดันสิวหรือเปล่าต้องบอกเลยนะว่า ถ้าทุกคนที่เป็นสิวอยากรักษาสิวอุดตันอ่ะมันต้องดันสิวอยู่แล้ว ไม่มีการรักษาสิววิธีไหนนะทุกคนที่สิวอุดตันจะไม่ดันออกมา การที่มันดันสิวเนี่ยคือการรักษาที่ถูกต้องดังนั้น ถ้าใครอยากรักษาสิวต้องอดทนในช่วงที่ดันสิว เพราะว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆสิวพวกนี้มันจะถูกดันมาแล้วก็หลุดไปเอง และที่สำคัญนะทุกคนการดันสิวไม่เท่ากับอาการแพ้นะ การดันสิวเนี่ยเป็น process ปกติอยู่แล้วที่การรักษาสิวต้องเจอ เพราะว่าการรักษาสิวเนี่ยมันต้องทำให้ดันสิวแบบที่เราบอกไปให้สิวอุดตันเนี่ยมันหลุดออกมาได้ และคนที่ใช้น้องคนนี้ในช่วงแรกๆนะทุกคนมันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบหน้าแห้งได้ เพราะว่าด้วยความที่มี BHA กับ LHA นะมันก็จะช่วยลดความมันได้ วิธีการแก้ก็คือ เราก็ต้องเสริม moisturizer ที่ช่วยในการเสริมชั้นผิวเข้าไป มันก็จะสามารถลดอาการแห้งของน้องคนนี้ได้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู texture นะ คือน้องคนนี้คือ texture เป็นแบบเซรั่มที่แบบทาแล้วซึมง่ายมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าใครกลัวว่ามันจะเหนียวเนินหนะหรือว่าแบบเอ้ยอุดตันอ่ะคือตัวนี้คือซึมฉึบเลยอะทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน คือตอนที่เราเป็นสิวอุดตันประมาณนี้คือเราใช้ตัวนี้คือมันดันสิวมาจริงช่วงแรกแล้วเราก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปแล้วหน้าเราเนี่ยก็จะมีความเรียบเนียนมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ในการใช้จริงของเราเลยแล้วที่สำคัญคือ ถ้าเราจะเริ่มใช้นะ ถ้าเป็นแบบมือใหม่ starter เนี่ยเราแนะนำว่าอาจจะใช้วันละครั้งก่อนไม่ควรใช้เช้าเย็น เพราะว่าด้วยความที่มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองเกินไป หรือว่าถ้าใครผิวแพ้ง่ายมากๆ อาจจะเป็นแบบวันเว้นวันก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาแบบเพิ่มความถี่ไปเรื่อยๆ ถ้าผิวไม่เกิดการระคายเคือง ถ้าพูดถึงตัว La Roche Africa Serum ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เป็นคู่หูที่เขานิยมใช้ combination กันหรือว่าใช้ร่วมกันเพื่อได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะทุกคนก็คือ La Roche-Posay Africa Duo Plus นั่นเอง ตัวนี้คือตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบเซรั่มนะ คือ Duo Plus เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือน moisturizer ที่ช่วยเหมือนส่งเสริมฤทธิ์กันทำให้ผลการรักษาสิวเนี่ยดีขึ้น โดยส่วนประกอบหรือว่า active ingredient ของน้องตัว Duo Plus เนี่ย active ingredient หลักเลยก็จะเป็นตัว บี เอช เอ บวกกับ แอล เอช เอ นั่นเอง ลดความมันได้ ลดการอักเสบได้ แล้วก็ยังช่วยในการลดการอุดตันหรือว่าสิวอุดตันได้ และน้องคนนี้ยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่น่าสนใจนะทุกคน เช่นตัว Piroctone Olamine ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการเหมือนยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ก็คือจะเสริมฤทธิ์ในการรักษาสิวนั่นเอง และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัว Poceirus ซึ่งตัว Poceirus เนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นเหมือนสาร whitening ก็คือมีฤทธิ์ในการแบบลดรอยดำได้ ลดรอยแดงได้ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัว niacinamide niacinamide เนี่ยก็จะช่วยเสริมในการแบบลดการระคายเคือง แล้วก็ลดในกลุ่มของรอยดำได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว Aqua Pocephiliform ซึ่งเป็นสารลิขสิทธิ์ที่ช่วยในการเหมือนเสริมความสมดุลให้กับ microbiome บนผิวก็คือช่วยเสริมแบบเฮ้ยแบคทีเรียให้แข็งแรง แบคทีเรียที่ดีนะทุกคนให้แข็งแรงขึ้นก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ช่วยในการรักษาสิวได้ด้วย เพราะว่าสิวบางคนเนี่ยเกิดจากการที่ microbiome หรือว่าแบคทีเรียบนผิวเนี่ยไม่สมดุลก็คือมีตัวร้ายพวกแบบ C. acne เยอะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะช่วยไปเสริมทำให้แบบพวกตัวดีอ่ะมันแบบฮึกเหิมมันสามารถต่อสู้กับตัวร้ายได้อีกอย่างหนึ่งที่เราบอกไปว่าตัว Duo Plus เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบ moisturizer ดังนั้นเนี่ยสาร moisturizer ตัวเนี้ยก็มีเหมือนกัน ใครที่แบบเอ้ยผิวไม่ได้แห้งมากเนี่ยคือสามารถใช้ตัวนี้เป็น moisturizer ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะบีบเนื้อให้ทุกคนดูนะทุกคน คือเนื้อเขาอ่ะก็จะเป็นแบบเนื้อ moisturizer ที่เบาๆอ่ะ คือเกลี่ยง่าย คือลายอัฟริกาทุกตัวคือซึมง่ายหมดเลยทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคนดูดิ เกลี่ยไปแป๊บเดียวก็ซึมแล้ว ถ้าใครที่ผิวมันมากๆเนี่ยอาจจะใช้ตัวนี้เป็น moisturizer ตัวเดียวแล้วอยู่เลย แต่ว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยผิวแห้งอาจจะต้องเสริม moisturizer อีกตัวหนึ่งก็ได้ เอออันเนี้ยก็แล้วแต่สภาพผิวแต่ละคน ถามว่า สอง ตัวนี้ใช้คู่กันยังไง เราแนะนำเลยนะว่าอาจจะใช้แยกคนละมือกัน เช่นตัว Duo Plus เนี่ยใช้ตอนกลางวันได้ ส่วนตัว Africa Serum เนี่ยสามารถใช้ตอนกลางคืนได้เลย แต่ว่าถ้าใครใช้มาระดับหนึ่งแล้วหน้าแข็งแรงแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ สอง ตัวนี้คู่กันเลย ก็คือขั้นตอนนี้เป็นเซรั่มขั้นตอนนี้เป็น moisturizer แล้วก็เพิ่มกันแดดมาอีกสักตัวหนึ่งซึ่งถ้ากันแดดนะเราก็แนะนำตัว Invisible Fluid ซึ่งเป็นแบบอุ๊ย item หลักของเราเลยสำหรับกันแดดตัวนี้ และอีกคำถามหนึ่งยอดฮิตนะทุกคนที่ทุกคนจะถามมากเวลาก่อนใช้ตัวในกลุ่มของพวกแบบ AHA BHA แล้วก็ LHA หรือว่า Product Africa ต่างๆเนี่ยคือถ้าเราใช้ยาในกลุ่มรักษาสิวอยู่เนี่ยสามารถใช้ Product พวกนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะทุกคน ถ้าใครใช้กลุ่มพวกแบบ Benzoyl Peroxide หรือว่าตัว Tretinoin Adapalene อะไรแบบนี้อยู่เนี่ยสามารถใช้พวกกลุ่ม Africa Serum เนี่ยเข้าไปเสริมได้เลย แต่ว่าอาจจะต้องดูสภาพผิวร่วมด้วยนะว่าผิวไหวหรือเปล่า ถ้าผิวไหวเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะมันมีการศึกษาว่าเอ้ยกลุ่ม AHA BHA หรือว่า LHA เนี่ยใช้ร่วมกับพวกวิตามิน A เนี่ยมันจะช่วยเสริมฤทธิ์ในการรักษาสิวกันได้ ดังนั้น เราสามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ก็ต้องดูว่าผิวไหวหรือเปล่า เออ สรุปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิว feeling หลังใช้ว่าเอ้ยเราชอบตัวไหน แต่ละตัวเนี่ยให้ feeling ยังไง เราชอบตัวไหนเพราะอะไรกันนะ จะเป็นการแบบ wrap up ก่อนจบคลิปอีกรอบนึงคือเราอะชอบเซรั่มตัว Africa Serum มากเพราะว่าเขาเป็นแบบเซรั่มในการรักษาสิวที่เป็น favorite of the year เลยอย่างแรกเลยคือ texture คือดีมาก แล้วก็อย่างที่สองอะคือมันใช้แล้วเห็นผลนะทุกคนคือมันดันสิวจริง ๆ แล้วช่วยในการเหมือนผลักสิวอุดตันออกมาจริง ๆ แล้วก็ช่วยในการลดการอักเสบได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครลังเลนะเราแนะนำอะตัวนี้เลยคือดี ส่วนอีกตัวหนึ่งนะตัว Duo Plus เนี่ยคือเราชอบคือพอสิวเราเริ่มหายแล้วใช่ไหมเราก็จะหา item ที่มันช่วยในการ maintain ผิว เพราะว่ามันไม่ควรหยุดพวกแบบ active ในการรักษาสิวทันที ควรจะ maintain ไปสักพักหนึ่งซึ่งตัว Duo Plus เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้ maintain สิวได้ดี เพราะว่ามันมีทั้ง บี เอช เอ แล้วก็ LHA ที่สำคัญคือ มันมีตัวที่ช่วยในการลดเม็ดสีแล้วก็ลดรอยแดงได้ด้วย ก็สามารถใช้ตัวนี้ maintain ได้ คือตอนกลางวันอ่ะใช้ตัวนี้เป็น moisturizer ได้เลย คือเราจะได้ทั้ง moisturizer ที่สามารถคุมมันได้ด้วยอ่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อมันอ่ะเบามาก คือใช้ตอนกลางวันอ่ะไม่ทำให้เกิดความเหนอะหนะเลยอ่ะวันนี้เราก็ได้มาสรุปความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ AHA BHA PHA LHA ทั้งหมด เอช เอ เนี่ยให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเลือก Active Ingredient ต่างๆเนี่ยให้ตอบโจทย์กับปัญหาผิวของแต่ละคนได้สำหรับช่วง Ingredient to know ใครไม่ know ก็ Ingredient นี่แหละจ้าที่อยากให้ know วันนี้ก็ได้ทำความรู้จักกับ Hydroxy acid กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ หรือว่าใครสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้เลยเราเนี่ยตอบทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปกันแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันมาถึงทุกวันนี้ หรือว่าตอนนี้ตอนจบคลิปนะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย